ค่ะพี่น้องตอนนี้แม่น้อยเข้ามาที่ บ้านพักนะคะ ที่ Rätvik นะคะ เป็นทะเลสาบนะคะ พวกเขาเลือกที่จะเอาบ้านเป็นหลังอยู่นะคะ อันนี้เป็น husvagn แล้วก็เป็นบ้านหลังน้อยเนาะคะเขามีฟืนให้บริการนะคะ นี่คือ มดหลังอ่ามดหลังนี้แม่น้อยเอาสองคนก็พอใหญ่นะคะสามร้อยห้าสิบคนอยู่ประมาณพันสี่พันห้า ด้านข้างเพิ่นกระปลูกเป็น เป็นพืชผักสวนครัวข้างๆนะคะ เขามาข้างในก็จะมีพ่อใหญ่นางโทโรอยู่ ก็สิมีโซฟาให้มีเตียงนอนให้นะคะ แล้วก็สิมีพวกปลอกหมอน ผ้าห่ม แล้วก็หมอนอยู่ในนี้ถ้ามาหลายคนนะคะ นี่ก็จะมีตัวเฮ็ดความความอุ่นให้ มีปลั๊กฟงปลั๊กไฟเตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อย เขาถามว่าสิเอาทีวีบ่ถ้าเอาทีวีเขาสิยกทีวีลงมาให้เพราะแม่น้อยว่าบ่เอาเพราะบ่ได้เบิ่งนะคะ ก็สิมีอีกเตียงนี้ ห้องน้ำใช้บ่ได้ห้องน้ำเขาไปใส่ข้างใต้พุ่นนะคะ เป็นห้องอาบน้ำ ก็บ่เป็นหยังค่ะสามร้อยห้าสิบสำหรับการเข้ามานอนแล้วก็ เอาบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะค่ะ อันนี้เป็นบ้านที่เพิ่นอยู่จริงนะคะ เป็นบ้านเก่าที่เพิ่นอยู่จริง แล้วก็เป็นเตาสมัยเก่าเป็นเตาอบนะคะ เป็นเตาอบ นี่เพิ่นก็เอาเป็นเตาไฟฟ้ามาไว้ให้เราแล้วก็มีเครื่องชงน้ำกาแฟ มีไมโครเวฟ อุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวทุกอย่าง มีหมดครกน้อยก็มีให้นะคะ ครกเงินด้วยนะ แต่เราบ่ใช้ดอกเพราะเราบ่เฮ็ดกับข้าวมันอยู่ใกล้บ้านแล้ว ถ้วยจานกาแฟมีให้นะคะ แก้วเกิล มีครบ ตู้เย็นมีให้เราก็เอาปลาแช่ไปแล้วนะคะ ก็นอนสองเตียงนี้ในห้องครัวนะคะ โต๊ะกินข้าว นี่นี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ถ้าเราห่อของมาเราบ่มีของ พวกอันบ่มีกล่องห่อหรือเราไปตกปลาได้อิหยังซี้เพิ่นก็ให้หยิบเอา ใช้แล้วก็เอากลับบ้านก็ได้นะคะ แต่แม่น้อยบ่เอาของเพิ่นดอกเพราะว่าเรา ก็บ่ได้อยากได้แต่ว่าสลอเบิ่งซื่อๆดอก Matlåda från gammalt förut
Ja.
อันกล่องข้าวสมัยแต่ก่อนบ้านเราก็มีนะคะกล่องข้าวสังกะสี
So before.
อืม เจ้าของบ้านเพิ่นเป็นคนเก่าแก่นะคะเพิ่นเป็นคนคนเป็นเป็นคนเฒ่าแล้วนะ
After mikrovågsugnar come.
อืม
Cannot have this.
แต่พอเราเพิ่นมีผ้าห่มให้มีผ้าปูที่นอนให้มีหมอนให้แต่พวกเราก็มีผ้าห่มมาพ่อใหญ่ก็สินอนถุงนอนตัวเอง เอาผ้าห่มของห้องนอนอีกเทื่อหนึ่งแล้วถุงนอนปูทับของแม่น้อยก็มีผ้าห่มมาสองผืนเนาะค่ะผืนหนึ่งปูทับ และผืนหนึ่งก็ห่มเหมือนเดิมค่ะเราบ่ใช้อุปกรณ์ของเขา แต่เรานอนบนที่นอนของเขา ถ้าถามว่าความสะอาดก็ธรรมดาเนาะผู้เฒ่าเพิ่นอยู่เพิ่นก็ เพิ่นบ่ได้ทำความสะอาดอิหยังมากมายเราก็บ่ได้มาตรงนั้นเพราะเรามากินบรรยากาศ เราบ่ได้มาว่าโอ๊ยมันจะต้องแบบหรูหราอลังการ เราอยากอยู่บ้านหลังเก่าๆแบบนี้ น้อยอยากได้พ่อใหญ่ก็เลยว่าโอเคจ่ายเงินไปแล้วนะคะ น่าอยู่ ส่วนบริเวณข้างนอก คือเพิ่นตัวแต่ก่อนเพิ่นอยู่บ้านหลังนี้แล้วเพิ่นก็เฮ็ดบ้านหลังใหม่เพิ่นก็ไปอยู่บ้านหลังใหญ่นะคะ ถ้ามีคนมาหลายเพิ่นก็ให้เช่าในรถข้างในนะคะ เป็นรถบ้านเพิ่นก็ให้คนเขาอยู่อีกนะคะ ส่วนมุมนั่นก็มีค่ะ เป็นร้านอาหาร แต่ว่าเฮาไปเมื่อกี้เขาปิดแล้วเฮาไปบ่ทันเขาปิดก่อนเวลาเฮาก็เลยต้องมาได้ทางนี้ ข้ามถนนมาฝั่งนี้ฝั่งนั้นมันสิมีสระว่ายน้ำนำแต่สามร้อยห้าสิบแม่น้อยบ่ไม้ดอก สบายสบายเก้าอี้เพิ่นก็มีไว้ให้นั่ง อยู่เหมือนเหมือนอ่าโฮมสเตย์บ้านเฮานะคะ ผู้เฒ่าเนาะเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็บ่มีเหี่ยวแห้งเฮ็ดหลาย เฮาก็ถือว่าเฮาได้บรรยากาศได้มาเก็บเกี่ยว อ่า ประวัติศาสตร์อีกหนึ่งประวัติศาสตร์เนาะ ต้นแอปเปิลเพิ่นนะคะ ก็ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะไปอาบน้ำก่อนนะคะหนึ่งความฮักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บ